มีช้างเผือกด้วยครับโอ้โห โอ้โหความสูงก็3 เมตรเนี่ย สูงมากนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด ไนท์มาร์เก็ตอยุธยานะฮะตลาด ที่เขาจัดเป็นงานพิเศษนะครับนี่ระหว่างเดิน ในตลาดนี่ก็เจอช้างอีก2ตัวเดินสวนมานะฮะยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะฮะเอาระวังช้างเหยียบแล้วกันนู่น มาอีกแล้วนู่น อุ้ยเดินเร็วด้วยนะเขารีบไป แสดงนะฮะ จะรีบไปแสดง โอ้โหเดินสวนช้างเป็นว่าเล่นเลยไงช้างตัวนี้นะโอ้โห นี่มีฝั่งนู้นตรงข้ามเดี๋ยวเราจะลองข้ามไปเดินเล่นข้างในนู้นนะ โอ้น่ากินมาก ขนมถ้วย แล้วก็นี่เขามีจัด ลานกิจกรรมอะไรบางอย่างนะที่เกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับช้างด้วยนะครับ ให้เราเข้าไปถ่ายรูปได้อะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้เป็นวันที่อากาศเย็นนะครับตั้งแต่เช้านะ21 องศานะครับที่กรุงเทพนะฮะ เราเดินเข้าไปในเกาะกลางนี้นะฮะมีสะพานข้ามด้วยนะ ตลาดย้อนยุค ตลาดย้อนยุคนะฮะ เข้ามาก็ แน่นอนครับเป็นอาหารไทย คลาสสิกนี่ลูกชุบ ลูกชุบลูกชุบ ไหวไหมครับ
ถุงแรกถุงสมัย
คือยังไงอะแม่ข้างใน
นี่เขาเรียกว่าจุดแลกเบี้ยนะฮะเอาเงินปัจจุบันไปแลกเป็นเบี้ยนะ เอาไปซื้อของ อันนี้เราแลกเบี้ยมาแล้วนะนี่นะ เบี้ย อุ้ยเป็นตะกั่วจริงๆอ่ะ
100
เงินสมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้นะ
หนึ่งอัน 10 บาท
เนี่ย ใช่ใช่ หนึ่งเบี้ยนะหนึ่งเบี้ยเท่ากับ10 บาทนะครับ
เราสามารถไปซื้อของได้เลยเหรอ
แค่ในงานนี้เท่านั้นไงเพราะว่าที่อื่นเขาไม่ได้ทำอย่างนี้นะนี่ตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังดีเลยนะคนกำลังคึกคัก อาหารก็น่ากินเกือบทุกอย่างเลย โอ้โหงานนี้ คิดถูกจริงนะครับที่ตัดสินใจมานะ
ใส่ถุงเนี่ย
ก็ผมก็ได้เลือกที่จะกินขนมจีนเขียวหวานนะครับแกงเขียวหวานนะดูน่ากินมากเลยนะก็เลยเลือกกินขนมจีนแกงเขียวหวานนะเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่ง กันนะครับ
ออกไปแล้วไม่อยากเดินไปไหนอยู่ในตลาดนี้เนาะอร่อยไหมครับบัวลอย
นี่ เวทีดนตรี เดี๋ยวตอนนี้ตามหาคนจองโต๊ะก่อนนะครับ
บัวลอยไข่หวาน อร่อยไม่หวานจนเกินไป ก็เป็นสูตรเก่า
ตอนนี้เราได้ที่นั่งแล้วนะนี่นะฮะ
เจ้าเก่าโบราณโบราณอร่อยมากนะครับ
มานั่งลง ลานกิจกรรมหน้าเวที
แม่ค้าก็สวย สังเกตง่ายครับใส่เสื้อสี
มีเจดีย์อยู่ข้างหลัง เราทานอะไรเสร็จแล้วนะก็มาเดินถ่ายรูปกันนะครับ แสงพระอาทิตย์เริ่มตกลงเริ่มมืดลงนะแล้วก็ มาใช้แสงที่เขา แสงไฟที่เขาประดับประดาตกแต่งนะเนี่ยสวยงามนะครับ มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางหรือเปล่านะ นี่น้องนินถ่ายรูป จะไม่กิน ตอนนี้เขามีขบวนนะ น่าจะเป็นกลุ่มนักแสดงนะครับที่เขาจะแสดง แสงสีเสียง มีทหาร โอ้โหนี่ดาบจริงวะเนี่ย นี่ดาบจริงนะนี่ดาบจริงนะฮะดาบเหล็กที่เขาทำขึ้นมาเนาะ ไม่ใช่ดาบของจริงอ่ะ แต่ดาบเหล็กฟันกันแล้วมันก็จะมีเสียงแล้วมีประกายไฟฮะทำให้ดูสมจริงนั่นเองนะ เขามีไอติมโบราณขายด้วยนะครับทั้งสองแบบเลยเนี่ยทั้งเหลี่ยมทั้งไอติมแท่งนะครับโอ้โห น้องชีก็ไม่ค่อยจะสบายอยู่แล้วนะเนี่ยโอ้โหยังจะกินอีกนะเนี่ย ตอนนี้จะมาลองจ่ายเงินด้วยเงินเบี้ยให้ดูนะครับนี่ฮะซื้อขนมนะฮะ นะครับตอนนี้ประมาณ1 ทุ่ม
ได้นะคะ
1 ทุ่มนี่คนกำลังแบบ คนเยอะมากจนอาจจะถ่ายคลิปไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่แต่ก็จะให้ดูเป็นบรรยากาศนะฮะวันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะเขาจัดจนถึงวันอาทิตย์นะครับผม ตรงนี้เขามีอุโมงค์ไฟด้วยนะนี่อุโมงค์ไฟหลายสีอุโมงค์ไฟสีรุ้ง แล้วก็มีอุโมงค์ตรงนู้นเห็นไหมนู่น อันนี้ก็ยาวประมาณ300 เมตรเลยนะ กะด้วยสายตานะครับ ตุ๊กตาได้นะมีโดเรมอนด้วยนะ ตัวละ35 บาทนะฮะ นั่นนี่โชว์ป้าหน่อยดิโชว์ป้าหน่อย อ๋อเขาอยากได้มากๆเลยเนาะ โอ้ นี่น้องชีก็ไม่น้อยหน้านะครับซื้อ ของเล่นเป็นไหนดูซิดู ปืนฉีดฟอง นี่นะฮะมีดักตรงทางออกพอดีเลยนะครับร้าน <laughs> ของเล่นนะ เราจะมาถ่ายรูปกับอุโมงค์ไฟยาวๆนี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะโอ้คนก็เยอะด้วยนะโอเคโอเคมายืนเป็นหน้ากระดานเร็วยืนหน้ากระดานเร็ว ต้องบอกว่าที่นี่เขาคัดร้านอาหารได้ ดีทุกร้านเลยนะครับ ร้านอาหารเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันร้านเลยอ่ะ เราคัดมาแล้วดูน่าซื้อน่ากิน เกือบทุกร้านจริงๆนะครับ นี่ตอนนี้เดินกันจนขาลากเดินกันจนน้องอาชีหายป่วยนะครับกินไอติมไป2 แท่งนะ <laughs> โป้งเหน่งนะครับขนม โบราณอีกชนิดหนึ่งนะที่แม่กินเขาชอบมากเลยนะ เนี่ยนะใครเดินไม่ไหวก็มีรถรางบริการนะครับ นี่ขนมคลาสสิกโบราณไทย ที่เคยเห็นในตลาดก้งโค้งนะฮะ สนุกไหม เออเนาะชอบนะ น้องชีสนุกไหมครับสนุกไหมลูก ไม่สนุก <laughs> ไม่สนุก โอ้โหตอนนี้ เด็กๆมาเจอร้านที่เขาทำอะไรนะ
ช็อกโกแลตจิ้มฟองดู
ฟองดูฟองดูขนมนะฮะ
เนี่ยเจ๊แม่หยิบให้
ไม้ละ10 บาท
เอาไหม
โอ้โหเด็กๆเห็นแล้วดึงแขนมาเลยนะ ก็จะถึงทางออกอยู่แล้วนะเจอด่านอีกหนึ่งด่านนะ
เอาอะไรแก้วอะไรชี้
ที่เด็กๆอยากซื้อกันมากๆเลย ได้อะไรกันบ้างเนี่ย
เอาไหน เอาไหน อันนี้เหรอ
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงทางออกแล้วนะเรามาดูกันที่ว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างไหนดูสิ โอ้โหเยอะแยะมากมาย นะครับเด็กๆสองคนนี่ติดไม้ติดมือนะดูคุณแม่โอ้โหนี่
มีแต่ขนมหวาน
อันนี้น่ากินด้วยนะโอ้โหโอเคครับก็เราเดินเที่ยวช้อปปิ้งนะครับ กันเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับค่ำคืนนี้นะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะกับพวกเราครอบครัวตัวบางนะ สวัสดีครับ